บ้านหนองเสือตัวนี้
ครับเจริญครับมันน้องเสืออยู่พุ่น
บ่
ครับแม่น
ยังบ่ฮอดบ้านหนองเสืออันบ่
ยังอีกสักโลนึงอีกอะ
โอ้ อันนี้ไม้มันหักบ่
แม่นครับแม่นครับ ผมเรียกเลยแปะเฮ็ดสองแปะ ผมก็ทักซื้อครับ
หึเจ้าเบิ่งเครื่องไป
นี่ครับ
เปิดเบิ่งเครื่องไป
พี่เอ๋ตาเครื่องเข้ามาแล้วยังไง
เกียร์ 195ครับตัวนี้ฮะ
ตาเครื่องเข้ามาละ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ล็อกเล็กครับ ล็อกเล็ก โอ้ล่างเลยตัวนี้
ล่างไว้ครับพี่
ฮะ
ล่างไว้
เอาเมียเอ้ยแม่เจ้าเด้
ไม่ได้ไปผม
บ่อยู่หั่นบ่ แก่ยังคือมีไส้วะ
ใส่ห้ำ
ใส่ห้ำบ่
เมียนพี่ ใส่ห้ำอยู่หัวนะครับเนี่ย
อืม
เอาไว้ก็ไม่ได้ขับไหมจ้ะ
ฮะ
ไม่ได้ขี่ให้
ไว้ข้างนี้ยางแตกแสลกขาด
แต่บ้านนี่แหละ
มันว่าหันล่ะ
ฮะ
บ้านนี่แหละ
แตกอะไร
บ้านนี่ต้องพักสิครับ
ว่าหัน
บ่จะสีดน้ำใส่แตกเลยบ่
ผมเอาน้ำมันข้ามเข้าไปเลยพี่
มัน
ฮะ
จอดโดนแล้วแม่จอดมา 2 เดือนก็สิฮ้อนแดดแน่ตัวเพิ่นนี่ก็สิสาดน้ำลงมาก็สิ
มันน้ำมันข้ามเข้าไปดิผมก็เลย ลาดลงมามานี่ มันก็เลยโดนน้ำที่ผมสาดลงมาอีกแล้ว
มันได้แตกเลย
แต่บางหันที่พักนี่แหละพี่
ไม่โอ้มันฮ้อนน้ำ
เอามันฮ้อนครับมันฮ้อน
ถึกแดด
ก็จอดไปบ่ได้ขยับไปจ้ะเพราะว่าไม่ได้ขับให้แหม
ก็ 2 เดือนเลยพี่แต่ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว
มีนา
อืม
มีนะ
มีนามันหาจังได๋วะ
นี่นาเมษา
มีนากลางเดือนก็บักออบนักขี่อันออกไปเล่นอยู่กับบอลมาเก็บไว้
ล็อกกี้ล็อกกี้เจ้ามาแบตรถเจ้ามาใส่ติ
แม่นครับแม่นพี่
บ่เอาข้างไว้ยันไฟมันนั่นไปจังได้ถอด
อืม
ถอดออกไว้
ตัดไปนี่พี่หัวโล้น้
โอ เอา เจ้าเบิ่งน้ำมันเครื่องน้ำมันอย่างไป ฮะ
เบื้องตลอดครับพี่มันบ่ได้ขาดเลย
บ่
ของแกนี่เพิ่งทายเพิ่งเปลี่ยน
ครับแม่น เพิ่งเปลี่ยนแล้วก็เพิ่งเลี้ยนเลี้ยนก็เลี้ยนนั่นแหละครับ
ได้สองเที่ยวแกก็แล่นเพิ่งแล่นได้กะว่าก็แล่นเที่ยวนี่ก็สิจอด
กระบะมันจักเม็ดนี่
7
กระบะมัน6บ่6 กว่าบ่ 6 เมตร20บ่
6เมตร 6 เมตร 50 20บ่
ถึงยังบ่
ถึงบ่6 เมตรถ้าว่า6เมตรถึง6เมตร20นี่แหละมันจำบ่ผิด
แม่นถึง อย่าไปวิ่งเดินตาม
สิเอาใบมันบ่คันสิเอาใบมาให้เบิ่ง
เอาเบิ่งนะมันเป็นตาโอนยากบ่
บ่มันน่าจะยากเพราะว่าเฮานี่เขามาประกอบกันนี่เฮาก็แค่เขาประกอบกันซื่อๆก็เป็นชื่ออันเฮาต ต่างหากนี่ไม่ได้เกี่ยวกับประกอบแม่จ้ะ
โอ้ยมันก็ต้องได้ไปถอนประกอบการของเขาแล้ว
ต้องถอนบ่
เสีย ถอนแล้วเสียเงินให้เขาแล้ว ภาษีขาดอีกปีหนึงอีก ต้องได้เอาเงินไปให้เขานำแล้ว
คือสิได้เสียแบบนั้นเขาก็เสียทุกปีอยู่ปกติแหม
มันขาดเด้ มันขาด มีหน้าว่าหันมันบ่
เขาค่ะมีในวันที่31ว่าหั่นน่ะจ้ะ
นั่นแหละ
เขาบ่ได้ต่อ
ขาดมือเดียวก็ปีตีเป็นได้ต่อปีหนึ่งเด้
บ่
แม่น ถ้าขาดมือเดียวก็ตีเป็นมือหนึ่งคือเอ้ยปีหนึ่งคือเอา
เอาจังซั่นบ่เขาก็
นอกจากเชน เหลืออีกมือหนึ่งยังบ่ขาดจังซี่ก็คือว่ายังบ่ขาดจังซี่นะเสียแจ้งจอดก็คือบ่ได้เสียเงินหลาย
อย่าไปตากแดดเพิ่นนี่เว้ยเดี๋ยวไข่ขึ้นมาแล้วเด้อ
โอ้เธอนั้นไม่สบาย หนูขี้มาดู
มันสิบ่ตับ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 บ่เนี่ย
เออ ไม่พี่ บัวครับ
เจ้ายกหัวได้บ่ยกหัวเบิ่งเครื่องนะ
ได้
ยกผู้เดียวมันบ่ แอร์เย็นบ่นี่
เย็นพี่
เจ้าเปิดแล้วเบิ่งแล้วบ่หั่นน่ะ
ว้าย แอบยินกับรถกระบะผมอีกเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ได้เด้เพิ่นคนขี้ฮ้อน
บ่ บ่ ยางหลังบ่ค่อยงามทั้ง
ผมต้องเอา
แปด ยางหน้าใครอยู่
กระบะไปเข้าเด้ผมเอาจางนามาสองเส้น
ฮะ เอารถกระบะ
เอารถกระบะไปเข้ามาดิ
บ่ไปเอาเงินอยู่รถกระบะ
ครับ ครับ
แล้วมัน
ใส่สิบล้อซื้อยางใส่สิบล้ออีกแล้ว
ซื้อยาง ปะทุ จะเล่น กู้อันนั้นมันซื้อยางเลยบ่ แพงหักนั่นบ่เส้นจะบาทนี่ เขายังนี่ ฮะเส้นจะบาทนี่
6,000 กว่าครับ
6,000 กว่า หมายเลขมันอยู่ไสเนี่ย
ตรงนั้นผมเปลี่ยน8 เส้นได้ตรงนั้นผมเปลี่ยนว่า8 เส้น
โอ้8 เส้น
ครับ แต่ว่า
เออ
ปีหนึ่งผมจะเปลี่ยน อย่างใหม่หมดเลยนะผมจะได้เปลี่ยนหมด
G ครับ FG 95หัว กล้อง ตัวนี้มันไม่ขึ้นโค้ดนะนี่ แท็กซี่ส่งวะคือบ่เห็นวะ ทาง อ่ะลอง เดี๋ยว หมายเลขมันอยู่ไหนเจ้าเบิ่งนะ อยู่วางไหนนี่นี่บ่ ฮะ นี่บ่เอาผ้ามาเซ็ตไหม อันนี้เป็นไม้ตัดไม้ออกครึ่งหนึ่ง นะฮะ เอาใส่เหล็ก เดี๋ยวค่อยวัดอีกทีหนึ่งกระบะมันยาวเท่าไหร่ นะแต่เป็น ตัว175โอ้ หัวนี่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ หัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะตอนนี้ หัวก็มียาแล้ว 10 ล้อ นับดูแล้ว <laughs> ของไรพาวเวอร์
อยู่ช่วงไหนครับพี่ช่วงนี้
ฮะ จังหวะนี้แล้ว
ผมก็เคยได้มาขูดของเพิ่นแล้วเทียหรอก
มา
ไม่ใช่คนขูดกันเองผู้เฒ่า
รถจอดนะครับตอนนี้ เห็นปะ
บัวครับ
เฮ้ย ตอนนี้มีขาขึ้นด้วย31 มีนา ฮะ ใช่ เห็นปะ
เห็นนะเห็นเตะนี้โอ้ยผมก็หาอยู่ผมผู้เฒ่ามันเฮ็ดกัน ผมบ่ค่อยได้
นี่เจ้าเสร็จแท่นเครื่องนำนะเจ้าหมดเข้าไป
มันได้พี่ไหม
เอออยู่เนี่ยเห็นบ่แป้นมันเออนั่นแหละ เสื้อมียิบมีอย่างมาปะ
บ่ครับบ่ เพราะว่า2 ปีผมสิฟิตที่นึงอะนะ เพราะว่าหน้าเพิ่นมีอูอยู่
นี่ปะ
จ้ะ
พรพิษนี่ผู้ใด
น้องสาว
น้องสาวมันอยู่ปะ
อยู่นำกันนี่ล่ะจ้ะ
บ่ เพราะว่ามันสื่อมันเป็นสื่อไฟแนนซ์นะ ไฟแนนซ์อยู่
กระนวนจ้ะ
กระนวนเนาะ
ของสยาม
สยามบ่
สยามลิสซิ่งจ้ะ อยู่กระนวน
บ่แม่นไอ้นี่ติ
บ่แม่นจ้ะ
สี
ที่สุบุคคลนี่มันเป็นประกอบการมาจ้ะ
ประกอบการอันนี้แม่ไอ้ยังนี่
ค่ะกูรู้สถาน
ราชธานีลิสซิ่ง
บ่อันเดียวตะกี้เฮาผ่อนกับมันไหมบัดนี้เสร็จแล้วเขาก็เอามาเข้าในนี่เลยเขาก็มาเข้าในอันนี่เฮา
บ่
มันผ่อนหมดไปแล้วผม
ตอนนี้เฮาออกมาหมดแล้วเฮาเป็นเล่มแล้ว
อ๋อมันเป็นเล่มแล้วบัดนี้ก็เล่น
อันนี้เฮาถ่ายเอกสารที่เฮาเข้ากับเราเป็น
แต่ก่อน
ค่ะ
โอ้แต่ก่อนแต่ตอนไม่ไหม้นี่ยังบ่ได้ถ่าย
ตอนใหม่ๆนี่เฮาถ่ายไว้อยู่แต่ว่า
อยู่ใส่
โอ๊ย
บ่รู้ว่ามันอยู่ใส่บ่ติ
<laughs> เอกสาร มันถ่ายไว้หลายแต่ว่าตอนใหม่ๆนี่มันบ่มีหน้านี่
โอ้อันนี้คือแสดงว่าอันเก่า
อันนี้เฮาได้เป็นเล่มมาแล้วบ่ได้เกี่ยวกับมันนี่แม่จ๋าแต่ว่าเฮาก็
บ่ไอ้นี่แม่ซื้อนี่แม่ซื้อตัวนี้ไหม
อยู่นำเลาอยู่ไปแม่ โอ้ซื้อตัวนี้บ่จ้ะบ่นี่บ่แม่นแล้วเป็นของเฮาแล้วบ่มีอันนี้มันเก่ามันอันนี้มันบ่ได้เป็นของธานีแล้ว
อ๋อ
เฮาได้เล่มมาแล้วแม่จ๋าเป็นชื่อส่วนตัวแล้ว
เป็นซื้อส่วนตัวแล้วแต่ไปฝากเล่มมาซื้อ
จ้า จ้าไปฝากเล่มมันซื้ออยู่กันนวล้
โอ คือไปฝากเล่ม
เข้าใจผิด จ้า
คือเป็นสื่อของพรพิษแล้ว
จ้าจ้าเฮาเอามาเป็นเล่มแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
จ้าเฮาเป็นเล่มของเฮาส่วนตัวแล้วเนี่ยเฮาไปฝาก
ครับครับครับโอเคอ่ะ
ขายซื้อ
ผมก็ถึงว่ามันบ่ยากนะก็คือว่าเขาแค่เอาเงินไป
บ่ยากค่ะ
แม้ถ้ามันบ่ได้โอนมันบ่ยากดอกถ้ามันโอนสองเทื่อมันก็ต้องโอนสอง
จ้า บ่ค่ะบ่ ค่ะบ่
อันนี้
เขาเฮ็ดมาเป็นเล่มแล้ว
เพราะว่ามันผ่อนไปแล้วพี่ แต่ว่าเขามาอันนี้ใหม่ซื่อ เขามารี
ไปรี ไปรีใหม่ แต่เขาบ่ได้โอน บริษัทบ่ได้โอนเป็นชื่อเขา
บ่ได้รีเด้อ เขาเอาไปเข้าซื่อ ได้เล่มมันเขาเอาไปเข้า ฝากเขาไว้ซื่อ
เกียร์ 195 เครื่อง 175 เดี๋ยว เจ้าเสร็จฮอต OBG นะ มันขึ้นนี่บ่
ครับ แม่น แม่น ข้างล่าง
รุ่นนี้มันตัวแรกวะนี่ ยังบ่ขึ้นหมายเลขเลย เจ้าเสร็จยาวไปฮอดพุ้นนะเครื่อง